กินหนู ไม่ใช่หนูกินพวกเรา
หนีหนู
ไม่หนูจะกินพวกเรา
หนีหนู
ไม่ต้องหนีหนูก็ได้เดี๋ยวหนูจะกินพวกเราอยู่แล้วจะหนีทำไม
หนีหนู เอ้าเรา
โอ้พวกเราจะกินหนูพวกเราจะกินหนูหรือพวกเราจะหนีหนูดี หนีดีกว่าช่วยด้วยผีด้านหลัง ผีอะไรมันเป็นหนู ช่วยด้วยช่วยด้วย ทางออกอยู่ทางไหน อุ้ยเพื่อโดนกิน จะมานั่งกดอีก30รอบ น่าเบื่อมาก
พี่ครับ
อะไร
ผมกำลังเข้าไปแล้วนะฮะ
เข้าไปเถอะ
หมายถึงว่ากำลังเข้าเกมแล้ว
โอ้ นานเบื่อ วู้ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยได้ไงเล่นเกมมันเหนื่อย
LOL เหรอฮะ
ใช่ ฉันกำลังเดินเอ้ย
คนว่าอะไรน่ารักขนาดนี้ หรือจะมีเวทมนต์ก็ตาม
ร้องเพลงยังไม่เพราะเลยอย่ามาร้องให้ฟังอีก
ยุ่ง
ไม่ต้องยุ่ง
มันคือเพลงที่จินตนาการ
โอ้ยขี้โม้ โอ้ยหนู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  หนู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  หนู ตายอีกแล้ว
ที่เกิดอยู่ตรงไหน
ตรงนี้อ่ะด้านหลังเนี่ยตา
กดอีก 3 ครั้ง
ก็กดดิ
กดสิ
ก็กดดิมีนิ้วเหมือนกันนะก็กดแค่นั้น วิ น่าเบื่อมาก ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูตาม
เนี่ย
<laughs> ช่วยด้วยหนูตามหลังอุ้ย
ตัวแย่แล้ว
<laughs> speedrun ช่วยด้วยหนูตามหลังแล้ว
มาได้แล้ว
ช่วยด้วยหนูตามหลังหลังตามหนู เฮ้ยเมื่อกี้หนีผีเอ๊ะไม่ใช่มันคือหนูจะหนีผีอะไรอ่ะ ก็ใน safe zone ก่อน น่ากลัวมากเลยนะผีอะไรนะ อัด2 นาทีแล้ว <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนจูนจูนอยู่ไหน เอาอยู่หน้าบ้านเลยเหรอ เอ้ยช่วยด้วยหนูตามหลังหลังตามหนู โดนกิน อีกแล้วเป็นรอยมันกินตลอดเลย คลิกอยู่บดมือมาก
แล้วหน้าตาเหมือนกันไหม
ไม่ <laughs> ฉันหล่อกว่าฉันใจกิรีกว่า
เหมือน ไม่เราตัวเหมือนกันแค่ว่าเราไม่มีปีก
ใช่ ถ้านายไม่เติม
ไม่ใช่ เอา
เอ้ยนายเติมก็จบเรื่องตายอีกแล้ว ตายบ่อยมากเลยช่วงนี้ โดนแต่ไอ้หนูค่ะมันชอบฆ่า
พี่
อะไร เฮ้ย
หนูอยู่ไหน
เชโด เอ้ยหนูมาหนูมาหนูมา ด้วย โดนกินอีกแล้วก็ไม่รอให้มันกินตลอดเลยเป็นไรช่วงนี้
พี่เจจูนมองมาเห็นหนูคนนี้ได้เลยนะ
จริงเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
มาเดี๋ยวแบกเอง อาจจะแบกไม่ได้ก็เถอะ หนูแถวนี้เลย รีบวิ่งรีบวิ่งเจอ ชีสแล้วหนึ่งอัน
หนูกลับบ้านแล้วอ่ะหนูมาอยู่ด้านหลังจูนนะ
จริงเหรอโอ้ยหนูมาตามเรามา ช่วยด้วย ช่วย ด้วย
พี่ ยังไม่ตาย
เก็บชีสได้หนึ่งอัน เก็บกุญแจได้หนึ่งอัน กุญแจสีเขียว เอาไว้ตรงไหน เจอชีสอีกหนึ่ง
ที่อะไร
เจอชีสสามมาแล้ว
เริ่ม
จูน หาตรงที่มันไขกุญแจสีเขียวหน่อยเราไม่รู้
ลูกก็มา
เดินเดินเจอแล้ว
ยังถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่ อ้าว
นี่แน่
จูนที่ไหนก็ไม่รู้ว่า
ไม่
2
ได้ไหน
4 2 4 8 3หรือเปล่า ใช่ไหม2483เปล่า24 8 3 2 4 8 3 3 8 4 2อ้าว เอ้ยถูกเฉย
มันเดินไม่ได้อ่ะ ดูนะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยแค่กดตรงเนี้ยแล้วจูนกำลังกดออกแล้วกำลังเดินใช่ไหมเดินไม่ได้เลยตรงนั้นเดินไม่ได้เลย
3842 3842 3842เพื่อน ช่วยด้วยวิ่งช้ามากเลย ไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอากุญแจสีเขียวตบหน้าเลย มาดิไม่หวั่นไอ้หนู มาเลย เอ้ยเดี๋ยว จูนเราเจอกุญแจสีแดง เอาไว้ไขตรงไหนเจอกุญแจสีแดง
ไม่รู้
จูนลืมไปแล้วอัดคลิปอยู่
รู้แล้ว
จูนเสียงดังมากตอนเนี้ย มันดังจน
จูนเพิ่งมาเล่นเอง
จูนเล่นไม่เป็นหรอก เราเจอกุญแจสีแดงแล้วแต่เราไม่รู้ว่าไขตรงไหน เราไปแก้ไอ้ puzzle มาเจอ ไอชีต9ไอตอนนี้5อันแล้ว ต้องการอีก3อันไอต้องการอีก4ดิ โอ้ช่วยด้วย นี่กุญแจสีแดง ไขได้พอดีเลยเมื่อกี้ ไขได้พอดีแล้วมันไอ้นั่นน่ะแล้วหนูมันมาพอดีอ่ะ ไปจูมา เราไขตรงสีแดงแล้ว โอ้ยแบตเหลือ 15% อีกโอ้ ชิต เออ จูนล่อหนูไปทางอื่นแล้วไกลมากแล้วเนี่ยหนูอ่ะ เอออีก3มัน โอเค ตอนนี้ก็จะไป ทำอะไรวะโอ้ยจะไปทางนั้นพอดีเลย โอ้อะไรอ่ะมันชอบตายอ่ะ และการตายรอบหนึ่งมันเสียทุกอย่างเลยนะ ต้องไปเล่นและมันต้องมีแก้ puzzle ใหม่อีกโอ้ใช่ป่ะมันต้องแก้ puzzle ใหม่หรือมันต้องแก้ อะไร อู้ เอ้าเอาโดนหนูค่ะ
เราไปทาง
เหมือนเจออะไรอยู่กับเพื่อน เราไม่เห็นจูนเลยเราเห็นแต่หนู
หมายถึงว่าจูนอะ ทีแรกก็จูนเจอพี่เจแล้วจูนเดินไปทาง
เหรอ ไม่เชื่อ
ออก
เอาออกไปเถอะ
ทำไมอะชวนมาเล่น อะไรวะฉันไม่เล่นให้เล่นแค่แป๊บเดียว
โอ้ไม่หนูมันชอบหยุดตอนที่จะไปพอดีตลอดเลย เอ้ยหนูออกไปจะไปทางตรงกุญแจสีแดง นายอย่ามาขัดขวางภารกิจเรา จีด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 
มันหนูมันตามจริงนะ
โอเค ตอนนี้กำลังล่อหนูอยู่ มันต้องไปแก้ puzzle ใหม่หมดจริงๆด้วยอ่ะ มันต้องแก้ puzzle ใหม่จริงๆด้วยอ่ะ safe zone เราต้องไปทางตรงที่มันมีกุญแจสีแดงอยู่ เพราะเรารู้ทีเอากุญแจสีแดง ใครอยากตามเรามาไปเอากุญแจสีแดง
ผม
โอเคตามมาจุนหยิบแล้วล่อโอเค โอเค หันกลับ <laughs> เราโดนฆ่าตอนนี้
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
อ่าน10 นาทีแล้ว ไวเนี่ย ตอนนี้แบตเหลือ15
เราจะเหลือ10
ไป เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงหนูอะ ตอนนี้ไม่ใช่
หนูมันตามมันเข้าไปทางนี้ หนูมันไปทางนี้
เหรอ
ไอ้หนู
เนี่ยเจอประตูทางออกแล้ว ตอนนี้เก็บชีสได้6อันแล้ว ใช่ชีสป่าวะ ถ้าจะไม่ใช่ ชีสเหรอ โอ้ยจะชนะไหมเนี่ย เซ็งมากๆจะชนะไหมเนี่ยโอ้จี
มันจะกลายเป็นตัวล่อของหนูมัน
เอ๊ะล่อให้หน่อย
พี่เจเดิน
โอ้ย จะเห็นประตูหนีบเราอยากเห็นประตูหนีบไม่ได้อยากเห็นไหม
ตายไปแล้วอ่ะ เข้าไปเหมือนเดิม ก็ต้องกดใหม่ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่เจ ก็ต้องกดใหม่
ไม่เป็นไรเซียนกดอยู่แล้ว หนีบฉันเลยหนีบฉันเลย
โอ้พี่เจ พี่เจไม่คิดจนตัวแบนเลยอ่ะ
<laughs> ไปไปไปเอาจบคลิปไหมจบคลิปไหม
เออ ยังไม่จบก็ได้
โอ้ยเปลืองจิก
ไม่บอกว่ายังไม่จบก็ได้จะจบก็ได้
10 นาทีได้หนึ่งจิกเลยนะรู้ป่ะ
รู้แล้วแต่จูนบอกว่ายังไม่จบก็ได้จบก็ได้
ก็จบไปแล้วกัน ปิดคลิปแล้วไปไม่อยู่แล้ว